อันนี้อะไรที่เปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ พวกชุดคอมแอร์นะครับ ชุดคอมแอร์ต่างๆนะครับ แผงแอร์ตู้แอร์นะครับต่างๆ แล้วก็ blower แอร์นะครับ blower แอร์ทำไมถึงเปลี่ยน นะครับ มีอาการดังนะครับ เหมือน อาการดังคล้ายเหมือนกับอะไรสีกันนะครับ ดังชิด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 เวลารอบเดินเบา นะครับ ตัวนี้ speed 1นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ฮีเตอร์ตัวนี้ ขดลวดขาดนะครับ แล้วผมก็ลองเอามาพันพันก็ใช้ได้นะครับ ตัวเนี้ยพันพัดลม blower นี้2กับ 3 3กับ 4ทำงานนะครับ 1 2ไม่ทำงานนะครับ ก็ตัว speed พัดลมตัวเนี้ย เสียนะครับ ก็หาเปลี่ยนใหม่ทั้งเซตเลยนะครับ คราวนี้มาดู อาการที่น้ำมันคอมดำนะครับ น้ำมันคอมดำก็ดำเต็มระบบแน่นอนนะครับ คอมลูกนี้ไม่มีกำลังอัดแล้วนะครับ หลวมโคกเลยนะครับ ดังด้วยหลวมโคกเลย เนี่ยน้ำมันคอมเมื่อคืนนี้ที่ผม ถ่ายออกมานะครับ ถ่ายออกมาแล้วก็สังเกตดูไฟฉายส่องมีเศษเหล็กเต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้ของคอมลูกใหม่ ลูกใหม่หรือมือสองนะครับ ได้สภาพดีกำลังอัดดีนะครับ ก็แตกต่างกันเลยนะครับ คอมที่ดำนะครับ น้ำมันคอมดำนะครับ แล้วก็แห้งเทออกมาได้แค่นี้นะครับ อันนี้น้ำคอมลูกใหม่นะครับ แล้วมือสองนะครับ ก็จะได้กำลังอัดที่ดี ผมประกอบไปแล้วนะครับ ผมไปประกอบไปแล้วครับ ผมหาเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ พวก dryer ต่างๆ ก็ดูพวก dryer เอานะครับ dryer ก็คือตัวกรองฝุ่นกรองความชื้นนะครับ dryer คือกรองความชื้นนะครับ ได้ผ่าออกมาดูนะครับ จะได้ดูกันชัดๆเลยนะครับดำปี๋เลยนะครับ <coughs> ตัว dryer นะครับ ระบบเปลี่ยนให้หมดนะครับ แผงแอร์แผงแอร์คอยล์ร้อนนะครับ แผงแอร์คอยล์เย็น อันนี้อันเก่านะ แผงแอร์คอยล์เย็นนะครับ แผงแอร์คอยล์เย็นนะครับ blower ตัว speed พัดลมนะครับ ตัวโชโลนะครับ เซนเซอร์ นะครับ คอมมือสองนะครับ แล้วเติมน้ำมันคอมให้ใหม่นะครับ แล้วก็มาดูที่รถเมื่อคืนนี้ผมได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบอะไรหมดเรียบร้อย ตู้แอร์ล้างให้ใหม่หมดนะครับ แผงแอร์ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แผงแอร์ใส่เข้าไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็คอมแอร์ก็ใส่ไปแล้วนะครับ เป็นคอมมือสองนะ สภาพดีกำลังอัดดี นะครับ แล้วก็เช็ครั่วเช็คไว้ทั้งวันทั้งคืนเลยตัวนี้นะครับ เกจไม่มีตกนะครับ เกจไม่มีตกก็แสดงว่า ระบบไม่มีรั่วแน่นอนนะครับ เช็คไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตอนเช้าก็มารีวิวกันให้ดูนะครับ ในระบบแอร์ แต่เนี้ยแอร์เย็นปกติแน่นอนนะครับกำลังอัดมีนะครับกำลังอัดมีแน่นอนนะครับ แล้วก็เหลือที่เหลือประสบการณ์ที่จะเติมให้ละว่าจะเย็นขนาดไหน นะครับ เหลือประสบการณ์ที่เติมให้ละนะครับ ว่าจะเย็นขนาดไหน ตู้แอร์ก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตู้แอร์ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับ ตู้แอร์ผมล้างให้อย่างดีนะครับ ล้างให้เรียบร้อยนะครับ ล้างน้ำยาอย่างดีนะครับ blower ก็ประกอบให้ไปแล้วตัวใหม่นะครับ blower แอร์ พร้อมตัวนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละครับอย่างที่บอกนะครับ ในการทำรถหนึ่งคัน ถ้าอะไรมันเสียถ้าทำให้มันดีทั้งหมด มันก็ได้ใช้กันอีกยาวๆนะครับ ก็ประมาณนี้มารีวิวกันให้ดูประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ละ โอเคครับเดี๋ยวเช็คกันไว้ทั้งวันทั้งคืนเลย ดูดิว่าเกมัน จะหล่นลงมาไหมนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ อัดไว้ ดูง่ายนะครับกะ เอาไว้สักอย่างก็ได้นะครับ ผมเอาไว้ตรงเลข6นะครับ มันก็ยังอยู่ของมันเอาเลข6เนี่ย นะครับ ก็อยู่ของมันเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตอนเช้านะครับ อันนี้ก็อัดไว้ทั้งคืนอีก อัดไว้ทั้งวันอีกนะครับ ก็ รับประกันว่า ระบบแอร์ไม่มีรั่วแน่นอนนะครับ แอร์เย็นปกติแน่นอน